แต่เขาข้ามไปมาอีกแล้วซูเปอร์คอม
เออ ครับ
ไอซูเปอร์คอมนี่ก็เชื่อมากไม่ได้นะ
ก็ว่างฮะ
คือแต่เขาวางกันมาตามสถิติ
ตอนนี้ว่างว่าง
อันนี้เขาซูเปอร์คอมแมนยูใช่ไหม
อ่า เขาบอกว่าแมนยูมีโอกาสจบ top four เนี่ยคือต่ำกว่าครึ่ง
อืม อ้าว
แม้ว่าจะเพิ่งชนะวิลล่ามา
อ่า
นะครับก็เป็นไปตามตารางคะแนนนะครับ เพราะว่าก่อนที่ยูไนเต็ดจะเจอวิลล่าเนี่ย มันเป็นนัดแม้จะเป็นเกมเยือนแต่ต้องชนะ
อืม
เพราะเป็น หก คะแนนไปกลับ
อืม
ถ้าหากยิ่งคุณเสมอนี่ก็ยากมากนะ
ค่ะ
ถ้าไปพลิกล็อกมันจะจะพลิกสถานการณ์เป็นวิลล่าชนะเนี่ยแมนยู top four นี่คือไม่ต้องพูดเลย
อืม
แต่ว่ามันดันเฮ้ยกลับมาชนะได้ในทีสุดท้าย
อืม
ทำให้แต้มนะตอนเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หกจุดหนึ่งเองเหรอผมขยี้ตาคุณขึ้นผิดปะเนี่ย
ใช่เขาให้หกจุดหนึ่ง เอง
ป้าผมผมไม่เห็นมัน สี่สิบหกไหมอ่ะคุณนัท หกจุดหนึ่งเองเห รอ
top four เนี่ยนะ
เหรอ
ทำจริง
โอ้ยโอ้โหนี่มันดูถูกมากเลยเฮ้ยแต่ไม่แปลกเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยโหเหรอเอออันนี้มาแหมขึ้นเลย
โห แต่บานี่เห็นไหมเขาบอกว่ากลัวคุณไม่เชื่อ
บอกว่าไหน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  แมนยู
top four อันดับสี่
อันดับสี่เออเฮอจริงว่ะหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อเนี่ย ตารางแรกถ้าเป็นแชมป์
มากสุดคืออันดับหก สามสิบสี่จุดแปด
อู้
เอ้ย
คุณ
ช่วงนี้นี่อะไรอะไรฮะ
ป๊อป ป๊อปดูจบอันดับหนึ่งเขายังให้แมนซิตี้นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมสูงสุดเลย
เห็นปะ เออ โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะจบอันดับหนึ่งยี่สิบสี่จุดแปด
ลิเวอร์พูลยี่สิบสี่จุดแปดเอง เฮ้ยแต่ว่าคำว่าซูเปอร์คอมเนี่ยมันดูเป็นคำลบนะเพราะแบบเฮ้ยคอมพิวเตอร์มันมั่วแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่
อืม
simulator หรือว่าการจำลองเดียวนะ
ใช่มันเอาสถิติ
ออปต้าเนี่ยมันแม่นมากเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเอาคำนวณแบบอีกสิบสาม สิบสี่เกมที่เหลือนะครับอ่ะตรงนี้เขาให้แมนยูจบ
อืมใช่ค่ะ
top four แค่ หกจุดหนึ่ง เดี๋ยวผมขอดูว่าสูงสุดคือสเปอร์นะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้โหวิลล่าสูงไปคอม สามสิบเอ็ดจุดสาม เพราะอะไรรู้ว่าล่าสุดแอสตันวิลล่าเสียคามาร่าแล้ว
แต่ว่า อ่าใช่เขาคำนวณหมด
อันเนี้ยคอมพิวเตอร์มันไม่รู้
เขาคำนวณหมด
มันรู้เปล่ามันให้ก็ต้อง
ใช่
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เออ
เพราะว่าคามาร่าที่นักเตะที่ไม่ได้มาจากฝรั่งเศสอ่ะเขาเจ็บ เอซี
นี่
แอล นะฮะ
คุณตักคุณตักกี้ตักกี้บอกว่าชอบคอมเมนต์บิ๊กแอนเรื่องซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่บอกเอาคอมมาเข้าตู้โทรศัพท์แล้วก็กลายร่าง
เออ
คือ <laughs> คือไม่หรอกแต่เราก็เข้าใจแหละฝั่งนักสถิติเขาก็เอาไอ้นั่นมาหยอดไอ้นี่มาหยอดแล้วก็กด
อืม
enter เนอะว่าแต่ก็คำนวณออกมา
ครับ แต่
ซึ่ง
แต่ว่าแมนยูเองตอนนี้คือคะแนนตามวิลล่าเนี่ยห้าแต้มเองนะ
อืม
จากที่ตอนแรกอ่ะมันคือแปด
ค่ะ
และถ้าแพ้วิลล่า
อืม
จะเป็นสิบเอ็ดซึ่งสิบเอ็ดนี่ยูโรป้ายังยากเลยอ่ะ
ยากใช่อืม
ถูกว่าแต่ตอนนี้ห้าคะแนนแล้วก็ล่าสุดอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เขาจะส่งเอ่อไอเด็กเบอร์สี่สิบสี่ที่เก่งมากของฤดูกาลนี้อย่างคามาร่าไปสแกน
อืม
เอ ซี แอล นะ
อ่า
คือหมอบอกเจ็บแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่า
ค่ะ ขนาดไหนอืม
เพราะถ้าแล้วถ้าหากว่าเจ็บจริงนะเขาบอกว่าจุดเนี้ยมันจะเป็นจุดที่แอสตันวิลล่าแผลใหญ่เลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเจ็บไปตัวนึงฮะเขาเปิดสองพันยี่สิบสี่มาแพ้สองเกมเลย
อืม อ่า อือฮึ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อูไนเอเมรี่อาราซัม
ค่ะ ทีเนี้ยคืออย่างจะบอกอะว่า
แต่แมนยูก็เจ็บเยอะนะ
ใช่มันรู้จักเยอะคืออยากจะบอกว่าอย่างอย่างมีคนบอกโหซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไทยเอเชียนคัพผิดหมดเลย อันนี้มันขึ้นอยู่กับปริปริมาณปริมาณข้อมูลที่ใส่เข้าไปได้ปะ
ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ
ใช่ไหมน่าจะเกี่ยวเนาะคือ
เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเออชนะติดต่อกันมายังไงแต่นี่น่าแปลกใจตรงที่แมนยูอ่ะหกเกมหลังสุดอ่ะเปอร์เซ็นต์มันดีไงแต่มันขึ้นมาแค่
อืม อ่า
หกจุดหนึ่งนี่
ใช่ใช่แต่เขาเปลี่ยนตลอดนะซูเปอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอ่ร์ฤดูกาลหนึ่งมาเป็นกี่รอบอ่ะโอ้โหหลายรอบเลยอ่ะ
โอ้โห ใช แต่อันนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ชนะวิลล่าด้วยนะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับก็ดูว่าจะมีโอกาสแต่ยังส่วนตัวผมนะถ้าผมเอาเป็นคนแล้วแล้วผมเป็นแฟนแมนยูนะผมยังมองว่าแมนยูมีโอกาสจบที่ห้านะ
อ่า
ผมยังก็ยังไม่มองว่า top four นะ
ยังคือแบบไปสุดที่ตรงอันดับห้าใช่ไหม
เออ ส่วนตัวนะเพราะว่าสเปอร์อ่ะอังเก้หรือว่าแอนเนี่ยเขาจะได้ซอนเฮงมินกลับมาแล้วเดี๋ยวจะมีนักเตะของท็อตแนมมาหายเจ็บมาอีกสองตัว
อ่า ค่ะ
ผมว่าสเปอร์หลุดยาก
ยากใช่ไหมอืมเดี๋ยวรอดู
เอออันนี้ผมเจอไหมก่อน <laughs> ลึกๆอ่ะลึกๆอ่ะ
ใจลึกๆอ่ะเอาลึกเลยลึกๆลึกจะสุดใจเลย
ลึกๆอ่ะ ถ้าเชียร์ได้ก็เชียร์ให้เหมือนปีที่ลิเวอร์พูลแย่ๆเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็มาดิ้นรนจบจนอืม
แล้วกลับมาเป็นที่สี่ได้อ่ะผมว่าเทนฮากก็ต้องพูดแบบที่เฮ้ยปีนั้นคุณเห็นเยอร์เกนคล็อปเปล่าที่โอ้โหฟานไดเจ็บอ่ะแล้วเขากระเสือกกระสนกลับมาที่สี่ได้อ่ะมันต้องมุมนั้นไงใช่ป่ะ
อืม ก็ต้องพยายามบิวให้ได้เพราะว่าตอนนี้ทิศทางมันกำลังมาดีอ่ะถูกป่ะ
เออ แต่ก็เป็นคำตอบคำเดียวถ้าเบอร์สิบแปดเจ็บอ่ะก็จบ
แมนยูอ่ะ อ่ะโอเค
คาเซเมโร่
โอเครู้เรื่อง
<laughs> ตอนนี้
อ่ะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยนะคะคือเลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ไม่ได้เนื้อหอมแค่ผู้จัดการทีมนะ
ใช่ครับ
นักเตะนี่ก็กำลังเนื้อหอมแล้วเนี่ยล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจค่ะ
อ่า สองตัวเดิม
สองตัวอ่ะแต่คนนี้ก็มีข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าฟิมปงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ฮะกับแท็บโซบา
กับ แทปโซบาใช่ไหม
อันนี้ข่าวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
เพราะว่าเขาชอบฟริมปงนี่นักเตะ
ม
Academy Man City นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าโหจีบกันมานานมากนะเราไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจีบจริงจีบเล่นนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมว่าได้ยากกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ <laughs> อืม
ด้วยความที่เลเวอร์เขาจั่วแชมป์แล้วอะ
อืม
ใช่ไหมส่วนแท็บโซบานี่อนาคตเก่งแน่นอน
อืม
นะครับสองคนนี้ของเนี่ยของเลเวอร์คูเซ่นแล้วเป็นกองหลังที่วิ่งเร็วเหมาะ
ค่ะ
เขาสไตล์คล้ายโกนาเต้ของลิเวอร์พูล
อืม
คือแบบเป็นกองหลังมี speed นะครับแต่ว่าพอเห็นฟอร์มเออเดียโก้ดาโลล่าสุดแล้วก็เอ้ยมันต้องซื้อได้นะเอ้กลับชาติมาเกิดสัก
นี่ นี่ วางใจแล้ววางใจ
ห้าเกมอยู่ดีขยี้ตาเลย
โอ้อยู่ดีๆก็
โอ้โหนัดล่าสุดนี่อย่างดีเลยแบบ
อยู่ดีอยู่ดีๆก็มีเขาเรียกอะไร
เออ แฟนแมนยูลืมวาบิซาก้าไปเลย
เออร่างร่างร่างไหนมามามาแบบประทับ
ล่างประทับเฉยเลยนะฮะเอีอ
โอ้ด ดีเลยอะนะคะอ้าวยังมีอีกเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีบักซิยาวหน่อยเห็นบอกว่าอาจจะกลับลีกเอิงใช่ไหมป๊อป
ครับ ทำไมฮะ ก็ปฏิเสธการย้ายทีมสามรอบแล้วมั้ง
อืม อืม
น่ารำคาญมาก <laughs> จะไปตุรกีก็ไม่ไปเฟเนบาเช่มาจีบ
อืม อืม
แล้วก็ลียงมาจีบรอบนึงเอเย่นเขายืนยันบอกว่าเดี๋ยวอยู่ให้ครบสัญญาไปก่อนกินเงินไปก่อน
ค่ะ อืม อ่า
คือแมนยูดูทรงแล้วไม่ได้ตังค์ไม่ได้บาทเดียวอะ
อืมโอ้ใช่เสียดายนะ
ปล่อยซัมเมอร์นี่ฟรีแน่นอนเป็นอีกหนึ่งการซื้อตัวที่โอ้ซื้อมาอย่างดีเลยนะตอนนั้นนะเก่งแบบเร็วกว่าเอ็มบัปเป้แต่ว่านักเตะไปไม่ถึงฝัน
โอเค อืม